ม่ๆ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ทุกคนเข้าสู่ สองศูนย์ห้าศูนย์ Podcast ครับ Podcast ที่จะช่วยคุณหรือคนและสร้างตัวตนขึ้นมาใหม่ให้พร้อมสำหรับการทำงานในโลกอนาคตนั่นเองนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมเหมือนเดิมนะฮะ เธมส์ เทมนาทีสุวรรณภาครับ ผู้เขียนหนังสือ thinkต่างและเปลี่ยนงานประจำธรรมดาเป็นวิชาสร้างชีวิตนั่นเองนะครับ ก็วันนี้นะครับจริงๆ สองศูนย์ห้าศูนย์ Podcast ใน อี พี นี้นะครับ จะพิเศษหน่อยหนึ่งคือเทมอยากจะมาทดลองใช้วิธีการ อัดวิดีโอ <laughs> แล้วก็เล่าสู่กันฟังดูเนาะมันจะได้เห็นแบบ movement หรือว่าเห็น อะไรดีล่ะ touch กันนะครับ เป็น human touch กันมากขึ้น เนื่องจากเราอยู่ในสถานการณ์ของการแบบ work from home อะไรเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีการ อ่า connect กันในหลาย ๆ รูปแบบมากขึ้นนะครับ ก็ทดลองดูนะครับ ทดลองดูน่าจะเป็นอะไรที่ อ่า สนุกดีนะครับ ก็อ่ะวันนี้นะครับ เรื่องที่เทมอยากจะเอามาชวนเล่าสู่กันฟังนะครับ เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ชื่อเรื่อง social innovation นะครับ social innovation อ่า ต้องบอกว่าเมื่อช่วงอาทิตย์ที่แล้วนะ อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เทมได้มีโอกาส สมัครเรียนนะครับ คอร์ส ออนไลน์คอร์สหนึ่งนะครับ เป็นคอร์สของ อ่า เว็บไซต์ที่ชื่อว่า Coursera นะครับ Coursera ซึ่ง อ่า มันเป็น อ่า ตัว คอร์สออนไลน์ที่ อ่า ฟรีอยู่นะครับ <laughs> ช่วงนี้ฟรีอยู่ คือเดิมมันเสียเงินแหละนะครับ แต่ว่าช่วงนี้เขาออกมาแบบเป็นพิเศษแล้วกัน คือเป็น เป็นของคอร์สของทางมหาวิทยาลัยที่ชื่อว่า อ่า University of Cape Town นะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็ออกมาเป็น อ่า ฟรีในช่วงของ อ่า โควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ ให้ทุกคนสามารถเข้าไปเรียนกันได้ แล้วก็เรารู้สึกว่า เฮ้ย มันน่าสนใจมากนะครับ ชื่อคอร์สเนี่ยนะฮะ ชื่อว่า Become Becoming a Change Maker นะครับ Introduction to Social Innovation นะครับ ซึ่งอย่างที่บอกนะครับ ก็สอนโดยทาง University of Cape Town นั่นเองนะครับ ซึ่งในฐานะที่เทมเองเนาะเป็นคนที่สนใจเรื่องของ Innovation อยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็เลยรู้สึกว่า เออ มันก็เป็นอะไรที่น่าจะ ทดลองดูนะครับ เพราะว่า เราเชื่ออย่างหนึ่งครับว่า อ่า Innovation เนี่ย ในการนำไปใช้เนี่ยนะฮะ มันต้องสามารถ ทำให้ชีวิตคนดีขึ้นได้นะครับ แล้วก็ innovation มันมีหลายรูปแบบแหละ มี process in, in, อ่า innovation มี innovation ที่แบบเฉพาะเจาะจงหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่ง หนึ่งใน innovation ที่จำเป็นนะครับ แล้วก็สำคัญมากๆที่เราควรจะมาโฟกัสมาสนใจกันใน ในโลกสมัยใหม่เนี่ยนะครับ มันคือเรื่องของ social innovation นะครับ พูดมาตั้งนานสักพักนึงแหละ เกริ่นมาสักพักนึงแหละนะครับ social innovation คืออะไร นะครับ วันนี้อยากจะชวนคุยเรื่องคำนี้นะ พร้อมกับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนนอกจากคำว่า social innovation แล้วนะครับ อาจจะได้ยินคำว่า social enterprise หรือว่า social entrepreneur อะไรก็แล้วแต่นะครับ วันนี้อยากจะมาทำความเข้าใจกันนะครับว่าไอ้ social innovation เนี่ย social enterprise หรือว่า social entrepreneur เนี่ยมันมันเหมือนกันไหมหรือมันต่างกันยังไงนะครับ แล้วถ้าด้วยตัวเฉพาะของ social innovation เองเนี่ยนะฮะ มันมีรายละเอียดอย่างไรบ้าง ปัญหาของ ในในแง่ของโซเชียลหรืออะไรเงี้ยมันเหมือนกับปัญหาทั่วๆไปในการที่เราจะแก้ปัญหาด้านธุรกิจบางอย่างเนี่ยมันเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะครับ และทำไมนะครับเราถึงต้องมาให้ความสนใจกับ social innovation กันมากขึ้นนะครับ มาลุยกันเนาะ คืออย่างนี้นะครับ อันดับแรกเลยนะ ขอทำความเข้าใจกันในเรื่องของ social innovation นะครับ social entrepreneurship นะครับ หรือว่า social enterprise ก่อนนะครับ สามคำนี้นะครับ จริงๆแล้ว สามคำนี้เนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะครับ ไม่เหมือนกันเลยนะ social enterprise นะครับ ขอขอขอคำนี้ก่อนแล้วกัน social enterprise นะครับ ภาษาไทยคืออะไร ผู้ประกอบการเพื่ออ่าไม่ใช่ขออภัย ภาษาไทยคือวิสาหกิจ เพื่อสังคม นะครับ วิสาหกิจเพื่อสังคมนะครับ พูดง่ายๆคือแบบนี้ฮะ เป็นการรวมกลุ่มกันทำธุรกิจนะครับ เพื่อนำกำไรที่ได้นำรายได้ที่ได้เนี่ยกลับคืนสู่การแก้ปัญหาหรือการนำให้สังคมเนี่ยดีขึ้นในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ย social enterprise เนี่ยนะฮะ หรือว่าวิสาหกิจเพื่อชุมชน วิสาหกิจสังคมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ มันมีเป้าหมายในการโฟกัสเป็นแก้ปัญหาเฉพาะเรื่องมากๆเป็นหลักนะครับ นี่คือ social enterprise นะครับ หรือว่าวิสาหกิจเพื่อสังคมนะครับ อีกอันนึงนะครับที่ ทุกคนอาจจะเคยได้ยินก็คือตัว social entrepreneur นะครับ entrepreneur แปลว่าอะไรครับ ผู้ประกอบการนะครับ ผู้ประกอบการเนี่ยแน่นอนฮะ ก็เป็นคนที่สนใจในการ หารายได้ใช่ไหม แล้วก็พยายามที่จะสร้างกำไรนะครับ แน่นอนแต่ว่า ปัญหาที่พวกเขา work on เนี่ย หรือว่าทำ ตั้งใจที่จะแก้ปัญหาเนี่ยนะครับ มันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสังคมนั่นแหละนะครับ เพื่อสุดท้ายแล้วสังคมได้ประโยชน์ที่มากขึ้นนะครับ เพียงแต่ว่าเขาอาจจะได้รายได้เข้ามาด้วยนั่นเองนะครับ ก็คือสนใจในเรื่องของกำไรด้วยนะครับ อาจจะไม่ใช่แบบ social enterprise ที่ สนใจแค่การเอากำไรคืนกลับสู่สังคมอะไรเงี้ย มันจะมองกันคนละมิติคนละรูปแบบนั่นเองนะครับ คราวนี้นะฮะสองอันนี้นะครับนำมาสู่อันสุดท้ายครับ social innovation นะครับ social innovation social innovation เนี่ย ไม่ได้พูดถึง ว่าคุณจะเอา คุณจะตั้งรูปแบบขององค์กรคุณ หรือว่าเป้าหมายในองค์กรของคุณเนี่ยนะครับ คุณจะเก็บกำไรไหมหรือไม่เก็บอะไรยังไงอันนี้ไม่ใช่นะครับ ไม่ได้มองถึงรูปแบบขององค์กร นะครับ แต่ Social Innovation เนี่ยเป็นภาพกว้างนะครับ ที่หมายถึงการที่เราพยายามที่จะสร้าง สิ่งใหม่ๆ หรือว่า วิธีการใหม่ๆ ที่จะช่วยแก้ปัญหาบางอย่างให้กับ สังคมนะครับ ซึ่งไอ้วิธีการตัวนี้เนี่ยนะฮะ มันไม่ได้ทำให้เกิดประโยชน์แค่เฉพาะแค่กลุ่มคนกลุ่มเดียวนะครับ แต่ยังสามารถที่จะแพร่กระจายไปยังกลุ่มคนส่วนใหญ่ได้ พูดง่ายๆก็คือสังคมนั่นเองนะครับ ทีนี้ นะครับในเรื่องของ social innovation เนี่ยนะครับ อันดับแรกนะคืออยากจะให้ทำความเข้าใจกับ คำสองคำใช่ไหมมันมีคำว่า social ใช่ไหมครับ กับคำว่า innovation เนาะ social ก็อย่างที่บอกครับ คือ เอ่อมันต้องให้ความสนใจกับเรื่องเกี่ยวกับที่มันเกี่ยวกับสังคม เกี่ยวกับ ความเป็นอยู่ เกี่ยวกับสภาพแวดล้อมเกี่ยวกับอะไรเงี้ยที่มันส่งผลต่อสภาพสังคมนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือ keyword ของคำว่า social innovation นะครับ คือมี social กับมี innovation นั่นเองเนาะ innovation แน่นอนคือการสร้างสิ่งใหม่อะไรเงี้ย ซึ่งภาพรวมของการสรุปพวกนี้นะครับ เทมพูดสรุปไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นหวังว่าทุกคนจะเข้าใจมากขึ้นนะครับว่า social enterprise นะครับ social entrepreneur และ social innovation เนี่ยนะครับ เป็นเรื่องที่ไม่เหมือนกันนะคนละเรื่องกันเนาะ โอเคนะครับ คราวนี้นะฮะอยากจะชวนคุยกันต่อนะครับว่าแล้ว social innovation เนี่ยมันมันมีความ ยากง่ายยังไงนะครับ ในแง่ของลักษณะทางปัญหาที่เราต้องการจะเข้าไปแก้ไขนะครับ คืออันดับแรกนะผมว่าเวลาเราพูดถึงเรื่องของโซเชียลนะครับมันเป็นเรื่อง เอ่อระบบอะระบบภาพภาพรวมที่ใหญ่ๆนะมันอาจจะไม่ใช่แค่เราแก้ปัญหาเป็นจุดๆๆอีกต่อไปนะครับ ซึ่ง แน่นอนพอเราพูดอย่างที่บอกนะครับ social innovation เนี่ยนะครับเป็นการแก้ปัญหานะครับที่มุ่งไปที่ปัญหาเชิงระบบ นะปัญหาเชิงระบบใหญ่ๆเนี่ยมันเป็นปัญหาที่เขาเรียกว่า complex system นะครับหรือว่าปัญหาที่มีความซับซ้อนมากนะครับเมื่อเทียบกับการแก้ปัญหาแบบอื่นๆนะครับซึ่งลักษณะของปัญหาที่มันมีความซับซ้อนมากเนี่ยนะฮะเราเรามี อะไรล่ะ วิธีการแบ่งปัญหายังไงแล้วกันว่าเอ้ย define ยังไงว่าแบบนี้คือ complex problem แหละเป็นปัญหาที่มีความ ซับซ้อนมากนะครับสลับซับซ้อนมากที่จะแก้ไขได้นะครับมันมี professor คนหนึ่งนะครับที่ ดูด้านเกี่ยวกับ strategic management management นั่นนะฮะอยู่ที่ York University นะครับที่โตรอนโตประเทศแคนาดานะครับชื่อว่าคุณเบรนดาซิมเมอร์แมนนะครับเบรนดาซิมเมอร์แมนนะครับคุณเบรนดาซิมเมอร์แมนเนี่ยจริงๆแล้วแกแบ่งปัญหาออกเป็นลักษณะของความยากง่ายเนี่ยเป็นเป็นสามระดับแล้วกันนะครับระดับแรกเลยคือ simple นะครับคือเรียบง่ายนะครับระดับที่สองคือ complicated นะครับหรือว่าค่อนข้างซับซ้อนอ่ะแต่ไม่ได้โอ้โห ยุ่งยากอะไรขนาดนั้นกับสุดท้ายนะครับคือ complex นะครับคืออันนี้คือ พันกันแบบโอ้โหทุกอย่างมีความสับสนอลหม่านไปหมดนะครับ ทีนี้การแบ่งลักษณะปัญหาออกเป็นสามอย่างเลยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับแบ่ง จริงๆมันแบ่งได้ หลายปัจจัยนะแต่ว่าปัจจัยหลักๆที่ส่งผลต่อการแบ่งว่าอะไรคือ simple complicated หรือว่า complex เนี่ยนะครับมีอยู่สองเรื่อง นะครับเรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของ ความสามารถในการทำซ้ำ นะครับเกี่ยวกับการแก้ปัญหา นะครับความสามารถในการทำซ้ำในการแก้ปัญหานั้นนะครับยกตัวอย่างเช่นแบบนี้นะฮะ สมมุติว่าลักษณะปัญหาของ simple แล้วกันที่มันทำความสามารถในการแก้ปัญหาที่ทำซ้ำได้ของปัญหาประเภท simple เนี่ยนะครับคือเช่นโจทย์คือ ทำเค้ก จงทำเค้ก นะครับเนี่ยคือโจทย์หรือว่า challenge ของของสิ่งที่คุณเจอนะครับคุณก็เป็นไงฮะไปหาสูตรหาอะไรมามันก็มีสูตรบอกหมดแหละคุณก็แค่ทำตามนะครับทุกอย่างง่ายนะครับสามารถทำซ้ำได้ควบคุมได้นะครับไม่ยากเนาะ complicated นะครับอันนี้คือ เอ่อมีความสามารถในการทำซ้ำเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าอาจจะมีความยากในระดับที่โอ้โหยากขึ้นไปหน่อยนะครับต้องอาศัย experts เข้ามานะครับหรือว่าคนที่มีความรู้นะครับความสามารถในเรื่องนั้นเนี่ยเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาคือคนทั่วไปทำไม่ได้นะครับซึ่งอันนี้คือปัจจัยที่สองนะ expert นะครับต้องการ expert เข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาในกระบวนการนี้ หรือไม่นะครับ นั่นนำมาสู่เรื่องของ complex ขออภัย complicated system นะครับ นั่นก็คือ แน่นอน complicated system เนี่ยต้องการ expert เข้ามาช่วยในการแก้ปัญหานะครับยกตัวอย่างของโจทย์หรือว่าปัญหาในแง่ของ complicated system นะครับหรือว่า complicated problem เนี่ยนะฮะก็คือ อ่าทาง เขายกตัวอย่างเช่นการสร้าง จรวดเพื่อไปดวงจันทร์เออ นะครับตอนผมฟังครั้งแรกผมก็รู้สึกว่าเอ้ยมันมันยากมากเลยนะแต่ว่าจริงแล้วเขาถือว่าเป็น complicated system อ่า complicated problem อยู่นะครับเพราะว่า มันสามารถทำซ้ำได้ใช่ไหมเราสามารถสร้างจรวดกันมาได้ตั้งโอ้โหไม่รู้กี่ลำต่อกี่ลำแล้วนะฮะส่งขึ้นไปในอวกาศได้นะครับหลายๆประเทศก็ทำได้แล้วนะครับคือ มันสามารถ ทำซ้ำได้นะครับ แต่ว่ามันต้องอาศัย expert นะครับในการเข้ามาดูแลแล้วก็ ทำซ้ำเรื่องนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือ complicated problem นะครับ และสุดท้ายครับ complex problem นะครับ complex problem เนี่ยนะครับ หรือว่า complex system เนี่ยนะฮะ จริงๆแล้วความสามารถในการทำซ้ำเนี่ยแทบจะ เป็นไปไม่ได้เลยนะครับ น้อยมากๆที่จะสามารถทำได้ แล้วก็โอเคสำหรับ expert เนี่ยนะฮะ ถ้าได้เข้ามาช่วยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะ แต่ว่า คือมันคงทำให้ทุกอย่างมันมันง่ายขึ้น มันดีขึ้น มันมีคนคอยไกด์อะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็ไม่ได้การันตีเลยนะครับ แล้วก็ไม่เพียงพอด้วยซ้ำนะครับ ที่จะทำให้เราสามารถ แก้ไขปัญหาหรือว่าแก้ไขระบบที่เป็น complex แบบนั้นได้นะครับ ซึ่งยกตัวอย่างเช่น ปัญหาหรือว่าโจทย์ที่เป็น complex system แล้วกันนะครับ คือ ให้คุณเลี้ยงเด็กออกมา อืมนะครับ ให้คุณเลี้ยงลูกออกมาแล้วแบบมีความสามารถ เก่ง มีคุณอาจจะเลี้ยง คุณไม่สามารถเขาเรียกอะไรล่ะ copy วิธีการเลี้ยงลูกออกมาแล้วลูกจะเหมือนกันได้ถูกไหมฮะ สมมติคุณมีลูกสองคนสามคนอย่างเงี้ย โอเค คุณอาจจะเลี้ยงสองสองคนแรกได้ดีนะครับ แต่คนสุดท้ายคุณอาจจะสมมติคุณเลี้ยงแบบเดียวกันหมดเลยนะฮะ แต่ปรากฏว่าเป็นไงฮะ ลูกคุณไม่ได้ เป็นแบบที่คุณต้องการนะครับ นั่นเพราะอะไร เพราะว่าปัญหานี้หรือว่าโจทย์นี้นะครับ มันไม่ใช่โจทย์ที่เป็นแค่ สิ่งที่คุณควบคุมได้ด้วยตัวของคุณเองอย่างเดียวนะครับ เพราะว่ามันเป็น complex system นะครับ complex system เนี่ย มันเป็นเรื่องของภาพรวมเสมอ ภาพใหญ่เสมอ เวลาเราเอาเรื่องการเลี้ยงลูกนี่ก็ได้นะฮะ สมมุติเราซูมเอาออกมานะครับ แล้วก็มองดูว่าการเลี้ยงลูกแต่ละคนเนี่ยนะครับ มัน มีปัจจัยอะไรหรือว่ามีส่วนอะไรที่มันส่งผลต่อ ตัวลูกของคุณบ้างยกตัวอย่างเช่น โรงเรียนไหม นะครับ เพื่อนที่โรงเรียน culture ในประเทศที่คุณอยู่ หรือว่าศาสนาหรืออะไรประเภทนี้คือทุกอย่างครับมันเป็นองค์รวมหมดเลย มันส่งผลต่อตัว ลูกของคุณ ส่งผลต่อ ความสามารถของลูกของคุณตลอดทุกอย่างเหมือนกันนะครับ คือมันไม่ใช่ว่าแค่คุณเลี้ยงด้วยวิธีการแบบเดิมเนี่ย ลูกคุณจะออกมาเหมือนกันทุกคน มันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของระบบนะครับ ลูกคุณเป็นส่วนหนึ่งของระบบ เพราะฉะนั้นระบบที่มันใหญ่มากขนาดเนี่ยนะฮะ มันเป็น complex system นะครับ และทุกอย่างนะครับ มันจะมีหลาย factor ซึ่ง พันกันอลหม่านกันไปหมดเลยนะครับ ทำให้เราไม่สามารถที่จะควบคุมนะครับ หรือว่าแก้ไขปัญหาได้ด้วยวิธีการแบบเดิมๆ แบบหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง หรือว่า logical thinking เป๊ะๆอะไรแบบนั้นทำไม่ได้นะครับ ทีนี้ ในใน complex system ซึ่งโซเชียลเนี่ยสังคมเนี่ยมันเป็นแบบนั้นนะฮะ มันเป็นปัญหาในประเภทที่แบบ โอ้โห มีความ วุ่นวายมากๆนะครับ ไอ ลักษณะของปัญหาพวกนี้นะฮะคือเวลามันอยู่ในระบบที่มันเป็นระบบเชิงใหญ่แล้วเนี่ยนะครับ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยยกตัวอย่างเช่น ปัญหาทางสิ่งแวดล้อมปัญหาความยากจนความเหลื่อมล้ำทางสังคมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับพวกนี้ มันเป็นปัญหาที่อยู่ใน complex system นะครับซึ่งโดยสรุปนะครับปัญหาพวกนี้เนี่ย มีสาเหตุที่เกิดขึ้นเยอะมาก นะครับเยอะมากๆนะครับเราไม่สามารถหาได้ด้วยซ้ำว่าเอ้ยสาเหตุต้นตอหลักของมันเนี่ยมันมาจากไหนนะครับแล้วเราอธิบายปัญหาเราเนี่ยได้ยากมากๆนะครับมันเวลาจะพูดถึงการแก้ปัญหาหรือว่า solution สำหรับปัญหานี้เนี่ย มันไม่มีคำตอบที่ถูกต้อง solution ที่ถูกต้องหรือว่าตายตัวแบบ fix แบบที่คุณจะสามารถคิดขึ้นมาได้หนึ่งที่แก้ปัญหาได้หนึ่งที่แล้วคุณจะเอาไปใช้แก้ที่อื่นได้เงี้ยมันมันไม่มีนะครับแล้วก็ เราแก้ปัญหาแบบย่อยๆก็อาจจะทำได้ ยากด้วยซ้ำเพราะอะไรเพราะว่าทุกอย่างมันเกี่ยวข้องกันนะครับการแก้ปัญหาจุดหนึ่งนะครับก็อาจจะไม่ได้ส่งผลต่อการแก้ปัญหาอีกจุดหนึ่งหรือต่อให้เราแก้ไปแล้วนะครับอีปัจจัยอื่นๆที่อยู่ในรอบในสังคมในระบบเนี่ยมันก็ยังทำให้ปัญหาเราเนี้ยเกิดซ้ำขึ้นมาได้อยู่ดีนะครับเพราะอะไรเพราะเราไม่สามารถแก้ปัญหาทั้งระบบที่มันซับซ้อนปัจจัยทุกอย่างมันเกี่ยวข้องกันได้นะครับเนี่ยนี่คือลักษณะของปัญหาแบบโซเชียลซึ่งอยู่ใน complex system นะครับ นั่นเองนะครับ คราวนี้นะครับเราพูดถึงลักษณะของปัญหากันมาเยอะแล้วพูดถึงระบบที่มีความ complex นะครับสับสนอลหม่านกันแบบโอ้โหมาเยอะแล้วนะฮะคราวนี้อยากจะชวนคุยถึงแล้ว solution ที่มันพอจะทำได้หรือว่าหลักคิดที่เราสามารถจะนำมาใช้ในการที่จะ สร้าง social innovation หรือว่าแก้ปัญหาทางสังคมในเชิงระบบได้เนี่ยมันทำยังไงได้บ้างนะครับวันนี้ก็ เอาจุดเริ่มต้นของวิธีการแก้ปัญหาหรือว่ากระบวนการคิดง่ายๆเลยนะครับมา ชวนคุยนะครับชวนคุยคือผมว่านะไม่ว่าจะปัญหาแบบไหนนะครับปัญหาที่มันลึกละเอียดหรืออะไรอะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะครับ จริงอยู่ครับที่ในเชิงปัญหาทางสังคมเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถ หาอย่างที่เล่าไปแล้วนะว่าหาหาแบบต้นตอของมันได้แบบเป๊ะๆเสมอนะครับทุกอย่างมันเกี่ยวข้องกันหมดนะครับแก้หนึ่งอย่างอาจจะนำมาสู่ปัญหาอีกหนึ่งอย่างปัญหาอีกหนึ่งอย่างต่อให้แก้แล้วก็ยังเกิดปัญหานั้นซ้ำขึ้นมาได้อีกอยู่ดีนะครับแต่นะครับเราก็ต้องมี ความสามารถและการในการที่จะพยายาม define ปัญหาเหล่านั้นออกมาให้ได้ซึ่งเทคนิคนี้นะครับในการที่จะช่วยในการทำให้คุณสามารถ ค้นหาต้นตอของปัญหาได้ได้ดีขึ้นได้ ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือเทคนิคง่ายๆที่ผมว่าทุกคนน่าจะเคยได้ยินหรือว่าได้ใช้กันมาบ้างแล้ว ยกตัวอย่างเช่น five why นะครับ หรือว่าการถามคำถามเรื่อง why จำนวน ห้า ครั้งนี่แหละ ซึ่งคิดค้นโดยทาง Toyota นะครับ ซึ่ง ไอ้การตั้งคำถามแบบ five why เทคนิคเนี่ยนะฮะ มันเป็นเทคนิคที่จะช่วยคุณสามารถค้นหา ต้นตอของปัญหาได้นะครับ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ โดยการถาม why ทั้งหมด ห้า step นะครับ ซึ่งยกตัวอย่างแล้วกันเคสของการใช้ five why ที่ ค่อนข้างดังในระดับโลก แล้วก็เป็นเคสที่ถูกนำมาใช้ในเป็นกรณีศึกษาที่ที่น่าสนใจนะครับ ซึ่ง เคสนี้นะฮะเป็นเรื่องของการแก้ปัญหานะครับ การผุกร่อนของอนุสาวรีย์นะครับ ที่ทาง Lincoln Memorial นะครับ หรือว่าทาง Jefferson Memorial นะครับ ตัวเนี้ย เป็นเป็นเทคนิคการแก้ปัญหาละกันโดยการตั้งคำถามนะครับ ของทาง ทาง ตัว อะไรล่ะ Memorial เหล่านี้นะครับ ซึ่งตอนนั้นนะครับ ขอเล่าเป็นเคสให้ฟังแล้วกันในปีช่วง หนึ่งเก้าแปดเก้า นะครับ ช่วงนั้นเนี่ยทาง National Park ของวอชิงตัน ดี ซี นะครับ ก็ได้มีการจ้างทีม consult ขึ้นมาทีมหนึ่งนะครับ เพื่อมาช่วยในการเนี่ยดูแลเพื่อ แก้ปัญหานี้โดยเฉพาะเลยนะครับ ว่าอนุสาวรีย์เริ่มมีการผุกร่อนและทำไงให้ยืดอายุได้ในระยะยาวมากขึ้นนะครับ เขาก็เลยมา ดูครับว่า เอ๊ะทำไมล่ะนะครับทำไงถึงจะแก้ไขปัญหาเรื่องของการผุกร่อนของอ่า memorial เหล่านี้ได้นะครับ อันดับแรกนะครับ เขาก็ตั้งคำถามว่า เอ่อทำไมอ่ะทำไมมันถึงมีตัว ไอ้ memorial เราเนี่ยถึงมีการผุกร่อนมากขึ้นนะครับ ก็พยายามหาคำตอบมาก็ปรากฏว่า อ๋อ เจอมาว่าเนี่ย มันมี ในการที่จะทำความสะอาดพวกนี้นะครับ มันก็ต้องมีการฉีดเนาะฉีดพ่นน้ำอะไรที่แบบทำความสะอาดอนุสรณ์สถานเหล่านี้นะครับ ฉีดน้ำแบบแรงๆ high pressure นะครับ หรือว่ามีการใช้พวกสารกำจัด สิ่งสกปรกต่างๆ พวก อะไรล่ะ ที่มันอยู่ตาม ตัว อนุสาวรีย์เราเนี่ยให้มันมีความสะอาดมากขึ้น เพราะคนมาทุกวันถูกไหมฮะ คนมาตลอดเวลา ก็ต้องทำให้มันดูดีนะเป็น tourist site มีคนที่ที่คนมาถ่ายรูปมาอะไรเงี้ย แน่นอนเขาต้องทำความสะอาดตลอดเวลานะครับ อันนี้ก็ เลยเป็นที่มาว่า อ๋อ มันเลยทำให้ตัวอนุสาวรีย์เนี่ยนะฮะ มีการผุกร่อนมากขึ้นนะครับ ก็ถามต่อว่า อ้าว แล้วทำไมถึงต้องฉีดน้ำบ่อย ฉีดยาพวกนี้บ่อยขนาดนั้น ก็ปรากฏว่าสิ่งที่เจอคือ อ๋อ ก็นกมันมาขี้นะฮะ มันมีนกมาขี้เลยเต็มไปหมดเลยนะครับ มันเลยทำให้เราต้องมาฉีดน้ำบ่อยมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเขาเลยรู้สึกว่า เอ้ยงั้นแก้ปัญหาใหม่ไหม จากเดิมที่ เราคิดว่าเราจะแก้โดยการลด ปริมาณการฉีดน้ำใช่ไหมปรับจำนวนการฉีดน้ำลงนะครับ คราวนี้นะฮะก็เฮ้ยงั้นขึงตะข่ายเลยนะครับ เอามากันนกนะไม่ให้มันบินเข้ามาในอนุสรณ์สถานนะครับ ปรากฏว่าก็ขึงนะฮะลองดู ซึ่งพอลองแล้วเป็นไงครับ นักท่องเที่ยวนะฮะบอกเลยว่าโอ้ไม่เอาไม่อยากได้มันทำให้ถ่ายรูปออกมาแล้วไม่ดีไม่สวยอะไรแบบเนี้ยนะฮะก็เลยเป็นที่มาว่า solution ของตัว ตาข่ายดักนกเนี่ยตกไปนะครับ ก็เลยคิดต่อกันว่าเอ๊ะแล้วทำไมทำไมอ่ะทำไมนกมันถึงมาบ่อยขนาดนี้นะครับ ก็ปรากฏว่า นกเนี่ยนะฮะ มันมา กินนะครับ มากินนะตัว แมงมุม เออ นะครับเขาก็เอ้าแล้วทำไมมันมีแมงมุมเยอะอ่ะนะครับก็ถามต่อนะครับ ก็แมงมุมเนี่ย มันมาจากแบบนี้นะครับมันมาจากว่าแมงมุมเนี่ยมันก็มากินแมลงพวกตัวเล็ก ๆ อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีแมลงเล็ก ๆ เยอะนะครับ ก็เลยมีแมงมุมเยอะตามไปด้วยเขาก็อ้าว งั้นแปลว่าเราก็ต้องกำจัดแมลงดิใช่ไหมงั้นก็ไปเลยนะฮะ solution ไปเตรียมพวกยาฆ่ามาลงฆ่าแมลงอะไรแบบนี้มานะครับ ก็พอฉีดปุ๊บ กำจัดได้อยู่พักหนึ่งนะครับ มาอีกแล้วมาทุกวันนะครับ คือเป็นการแก้ปัญหาที่ไม่ได้ไม่ได้ทำให้มันมีส่งผลระยะยาวอะ่ะ เออ ก็เลย ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยวิธีการแก้ไขปัญหาเนี่ยไม่ work แล้วอ่ะคราวนี้ทำไงล่ะนะครับ ก็เลยนำมาตั้งคำถามต่อว่าเออแล้วทำไมอ่ะทำไมมันแมลงมันถึงมาที่นี่เยอะจังนะครับ สุดท้ายนะฮะได้คำตอบมาว่าแมลงพวกนี้นะครับ แน่นอนมันชอบไฟใช่ไหมฮะ ใน อนุสรณ์สถานเราเนี่ยนะครับ มันมีการเปิดไฟเพื่อทำให้แบบ มีความสวยงามเนาะให้มันดูมีความอลังการอะไรแบบเนี้ยนะครับ ตลอดนะครับแล้วก็เปิดในระยะเวลาที่นานนะครับ ก็เลยเป็นที่มาว่าเฮ้ย หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราต้องแก้ปัญหาในการ ปรับพวกเรื่องการ ฉายพวกเนี่ย lighting เราเนี่ยให้มันเหมาะสมมากขึ้นดีนะครับ ก็ถกเถียงกันเอ้ยตัดออกเลยดีไหม พอตัดออกปุ๊บก็ยังไงฮะก็ปรากฏว่านักท่องเที่ยวก็ถ่ายรูปไม่ได้นะครับ ช่วงกลางคืนดูแล้วไม่มีความสวยงามนะครับ ก็โอ้ไม่น่าจะได้นะครับ ทางผู้เชี่ยวชาญก็เลยบอกว่างั้นแก้ปัญหาแบบนี้นะครับ เปลี่ยนเวลานะครับในการเปิดปิดไฟเหล่านี้ ใหม่ซะนะครับ จากเดิมนะครับเดิมเนาะทาง Memorial เราเนี่ยนะฮะมีการเปิดปิดไฟเนี่ยคือเขาจะ เปิดไฟก่อนพระอาทิตย์ตกประมาณสักสองชั่วโมงนะครับในตอนเย็นเนาะแล้วก็ตอนเช้าเนี่ยนะครับก็จะปิดไฟหลังพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยประมาณสักสองชั่วโมงอีกเหมือนกันนะครับคราวนี้นะฮะเขาก็เลยแนะนำว่านะครับผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ใน consult เนี่ยนี้เนี่ยนะครับก็เลยแนะนำว่าเอ้ยงั้นแบบนี้ครับ จากเดิมใช่ไหมฮะตอนเย็นเนาะเปิดไฟก่อนพระอาทิตย์ตกสองชั่วโมงใช่ไหมเอาใหม่ครับให้เปิดไฟหลังพระอาทิตย์ตกครับ สามสิบ นาทีนะฮะจากเดิมเปิดก่อนนะครับมาเปิดหลังพระอาทิตย์ตก สามสิบ นาที เช่นเดียวกันครับในตอนเช้าครับก็ให้ปิดไฟนะครับก่อนพระอาทิตย์ขึ้น สามสิบ นาทีเหมือนกัน นะครับสิ่งเหล่านี้นะฮะ นำมาสู่ จำนวนแมลงนะครับบริเวณนั้นที่ลดลงประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแค่เปลี่ยนในวิธีการเปิดปิดไฟตรงนี้เท่านั้นเองเนี่ยนี่คือเอ่อเราจะเห็นว่ามันคือเทคนิคการตั้งคำถามแบบใช้การถาม why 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 ไปเรื่อยๆนะครับซึ่งแล้วแต่ละกันนะว่าคุณจะถามกี่ why สาม สามครั้ง สาม why ห้า why เจ็ด why อะไรก็แล้วแต่คือ จริงๆแล้วไม่ว่าจะกี่กี่ why เนี่ยมันคือการ พยายามทำให้คุณสามารถหาต้นตอของปัญหาเหล่านั้นให้ได้มากที่สุดเพื่อแก้ไขปัญหาให้ได้แบบถึงรากถึงโคนให้ได้มากที่สุดนะครับอย่างไอ้เคส why ที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยมันเป็นเคสที่ดังมากๆในในระดับโลกเนาะแล้วก็ ฟังแล้วดูน่าตื่นเต้นใช่ไหมครับแต่ว่าในการแก้ปัญหาจริงเนี่ยนะครับเขาใช้เวลาในการแก้ปัญหาเราเนี่ยตั้งคำถาม why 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 พวกเนี้ยไปเรื่อยๆเนี่ยถึง ห้า ปีนะครับ ห้า ปีไม่ใช่น้อยๆเลยนะฮะเนี่ยเนี่ยนะครับนี่คือเอ่อเทคนิคในการแก้ไขปัญหา ในเรื่องของการตั้งคำถาม why หลายๆขั้นตอนนะครับซึ่งไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องคิด หาต้นตอของมันได้ตั้งแต่วันแรกนะครับแต่สิ่งสำคัญของกระบวนการแก้ปัญหาที่เป็นแบบ complex system เนี่ยก็คือเราต้องไม่หยุดตั้งคำถามครับเราต้องตั้งคำถามหาต้นตอหาการเชื่อมโยงของมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับและสุดท้ายครับเราจะพบว่า เรามีต้นตอของปัญหาอีกหลายๆอย่างที่มันเกี่ยวข้องกันนะครับซึ่งในการแก้ปัญหาแบบในระบบเชิง complex เนี่ยนะฮะซึ่งปัญหามันเป็นแบบองค์รวมแบบนี้นะครับ จริงอยู่แหละครับที่ แค่การแก้ปัญหาทีละจุดเนี่ยอาจจะไม่ใช่ภาพของคำตอบที่มันควรจะเป็นแต่นะครับมันก็ยังดีกว่านะครับที่เราแก้ปัญหาผิดจุดตั้งแต่แรกไม่ใช่เลย นะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะก็เป็นเรื่องที่อยากจะเอามาชวนคุยกันนะครับเรื่องของ Social Innovation นะครับก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจมากขึ้นแล้วกันว่าปัญหาเชิง โซเชียลเนี่ยหรือว่าการสร้างนวัตกรรมเพื่อสังคมเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับภาพรวมของสังคมเนี่ยโดยการเอา วิธีการหรือว่า solution ใหม่ๆเข้าไปแก้เนี่ยนะฮะมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆแบบการแก้ปัญหาเชิง business ธรรมดานะครับเพราะมันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างและเชิง complex system แหละนะครับซึ่งต้องอาศัยการร่วมมือร่วมใจกันนะครับความเห็นความ เข้าใจจากแง่มุมของสังคมในหลายแง่มุมแล้วร่วมมือกันนะครับ ซึ่งแต่ละคนอาจจะเริ่มจากจุดเล็กๆและแต่ทั้งหมดทั้งมวลครับต้องทำงานประสานกันและช่วยกันเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมให้ ก้าวเข้าไปสู่ทิศทางที่ดีขึ้นมาก ไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ สองพันห้าสิบ Podcast ในวันนี้ครับ ที่เทมอยากจะเอามาเล่าสู่กันฟังครับ เรื่องของ Social Innovation นะครับ สุดท้ายอย่าลืมนะครับ ฝาก Subscribe นะครับ Podcast สองพันห้าสิบ ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง Apple podcast นะครับ Spotify SoundCloud หรือว่า Podbean นั่นเองนะครับ ก็ยังไง subscribe เป็นกำลังใจให้กับเทมด้วยนะครับ สุดท้ายเหมือนเดิมนะครับ ขอให้ความสุขในการทำงานและความสำเร็จในแบบที่ต้องการเป็นของพวกคุณทุกคนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ